ประสบความสำเร็จอีกครั้งกับโครงการ ลองD Challenge Season 2 โดยดีป้าร่วมกับ TikTok แคมเปญประกวดคลิปวิดีโอสั้นหรือคลิปไวรัลเพื่อที่จะเสริมสร้างเกราะป้องกันให้รู้เท่าทันภัยออนไลน์ ส่งต่อวิธีการรับมือกับมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆ ส่งเสริมให้เกิดคอนเทนต์ครีเอเตอร์หน้าใหม่อีกมากมาย ในซีซั่นที่ 2 เรามาในหัวข้อ แชร์วิธีรับมือภัยในยุคดิจิทัลนำเสนอเป็นคลิปสร้างสรรค์ให้ประโยชน์ สร้างคุณค่าที่มีความยาวไม่เกิน 3 นาที แนะนำให้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลใหม่ๆ อย่างไรให้ปลอดภัยและเกิดประโยชน์สูงสุด เจออีเมลเข้ามาขอข้อมูลสำคัญ หรือแจ้งว่าท่านกำลังทำผิดกฎหมาย แบบนี้จัดการอย่างไรให้อยู่หมัด รู้ให้ทันแบบไหนข่าวจริง อันไหนคือข่าวปลอม ที่อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด เทคนิครู้ให้ทัน และจัดการรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เจอ SMS ป่วนชวนทำอาชีพเสริม ปล่อยกู้ง่าย คุณกำลังมีคดีความแก้เกมอย่างไร โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีกรรมการคนดังจากทุกแวดวง ร่วมให้คะแนนเพื่อตัดสินจำนวน 5 ท่านด้วยกัน ได้แก่ คุณสุชนา สินทวถาวร Vice President ดีป้า คุณชนิดา คล้ายพันธ์ Head of Public Policy TikTok คุณสุวิตา จรัญวงศ์ CEO and Co-founder Tellscore คุณสิทธิพงศ์ สิริมาศเกษม Founder and CEO Creative Talk และคุณอนัญญกร รุจิเกียรติกำจร TikTok Creator ดาวรุ่ง เปิดตัวแคมเปญไปได้เพียง 5 วันแรก มีผู้คนสนใจเข้าร่วมแคมเปญและเข้าชมคลิปประกวดมากถึง 7 ล้านวิว และเมื่อสิ้นสุดการประกวด มีคลิปที่ส่งเข้าร่วมการประกวดจากทั่วประเทศ รวมถึง 235 คลิป และมียอดการรับชมทุกคลิปรวมกันมากกว่า 13 ล้านวิว คลิปจากครูมด _BKMA ได้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับเงินรางวัล 50,000 บาทไปครอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 25,000 บาท ได้แก่คลิปจาก โจ.พิก รองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 15,000 บาท ได้แก่คลิปจาก First Voice รางวัลชมเชยจำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท ได้แก่คลิปจาก Bank_Nopa และ Simple FC ดีป้าขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจสนับสนุนเข้าร่วมการประกวดในแคมเปญ ลองD Challenge Season 2 นี้อย่างคับคั่งครับ